พอแล้วนะฮะเนื่องจากว่ามีงานที่ต้องพูดกันต่อนะครับในช่วง 5 โมงเย็น เมื่อกี้ท่านอาจารย์สมศักดิ์ท่าน ให้ความเห็นบางเรื่องมาอาจารย์วรเจตน์จะเป็นผู้ตอบสรุปตรงนี้นิดหนึ่งเชิญท่านครับ
ผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็คงได้รับความคิดเห็นบางส่วนนะฮะมี 2-3 ประเด็นที่ผมอยากจะตอบในเรื่องนี้นะครับ อันแรกก็คือความเห็นของคุณประจินนะครับที่อยากจะให้นิติราษฎร์เนี่ยเป็นองค์กรกลางนะฮะในแง่ของการ อะไรนะฮะรวมคนซึ่งมีความคิดแบบนี้แล้วก็ขยับขับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันต่อไปนะฮะผมเรียนอย่างนี้ว่า เราเองเนี่ยนะครับก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับในบางประการนะครับ แม้ว่าเราเป็นอาจารย์ในคณะนิติศาสตร์นะฮะเวลาจะใช้สถานที่อะไรเนี่ยก็อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องอื่นๆอยู่ด้วยนะฮะการ ทำให้เราเป็นองค์กรกลางในแง่ของการเป็นที่รวมศูนย์นั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าในเวลานี้อาจจะยังใหญ่เกินกว่าที่เราจะแบกรับได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับในการที่จะทำเรื่องในทางวิชาการแล้วก็ให้มันกระจายลงไปนะครับในหมู่ของประชาชนทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องซึ่งยากอยู่นะฮะแต่ว่าผมยืนยันว่าเราจะทำเรื่องพวกนี้ต่อไปนะฮะคงจะไม่ได้หยุดเท่านี้นะฮะแต่ว่าคงจะไม่สามารถกลายเป็นคนซึ่งเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนนะฮะขบวนการนี้ได้นะฮะอย่างน้อยที่สุดก็ในเวลานี้นะฮะด้วยข้อจำกัดอยู่บางประการนะฮะ อีกประการหนึ่งก็นะครับคือความเห็นของท่านอาจารย์สมศักดิ์นะฮะความจริง โดยรวมแล้วเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรเห็นต่างกับท่านอาจารย์สมศักดิ์นะฮะคิดว่า ตอนที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการทำตัวบทกฎหมายนี้ก็เห็นประเด็นพวกนี้เหมือนกันนะฮะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่พอการเสนอในลักษณะซึ่งเป็นตัวบทที่เป็นรูปธรรมนี้เนี่ยนะครับมันจะถูกจำกัดนะฮะหมายความว่าเราถูกรัดตรึงอยู่พอสมควรเนี่ยนะครับจากโครงสร้างของตัวกฎหมายอาญาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วเราก็จะพยายามทำให้การแก้ไขเนี่ยนะฮะในรูปซึ่งมีลักษณะเป็นตัวบทนั้นเนี่ยนะครับสามารถจะเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็แก้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะจึงออกมาแบบนี้นะฮะซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราพอใจอยู่ในแง่ของการแก้ไขเท่านี้แต่ภายใต้กรอบของข้อจำกัดเนี่ยนะฮะในเชิงโครงสร้างของตัวบทเนี่ยตัวบทก็เลยต้องออกมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าประเด็นในเรื่องของอัตราโทษเนี่ยนะฮะก็คงเป็นประเด็นที่สามารถที่จะดีเบตกันได้นะฮะแล้วก็ในชั้นของการทำจริงๆนี่อาจจะมีการเปลี่ยน ทีนี้ปัญหาใหญ่เนี่ยนะฮะมันกลับไปที่ปัญหาเดิมที่ผมได้พูดเอาไว้แล้วนะแล้วผมก็ตระหนักปัญหานี้ดีอยู่เนี่ยนะฮะคือปัญหาในแง่ของอุดมการณ์นะฮะจริงๆนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างที่อาจารย์ศักดิ์ว่านั่นแหละนะฮะว่าในเรื่องนี้มันคงต้องทำเป็นแพ็กเกจใหญ่นะฮะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปเนี่ยนะครับหลังจากนี้ในทางกฎหมายเนี่ยนะฮะมันก็คงเป็นเรื่องที่เราคิดกันอยู่นะฮะ ผมคิดถึงเรื่องของการพูดถึงสถานะนะครับของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะ ในเรื่องของพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับแล้วก็คงจะเป็นเรื่องซึ่งจะทำต่อไปนะฮะคิดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับในหมวดนี้นะฮะซึ่งคงจะต้องทำต่อไปอีกนะฮะยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะเดินต่อไปนะฮะผมเรียนว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะฮะในแง่ของการทำข้อเสนอให้เป็นรูปธรรมนะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะฮะแม้ว่ามันยังจะมีข้อบกพร่องอยู่เนี่ยแต่มันจะทำให้มันได้มีการพูดกันนะฮะในวงกว้างขึ้นเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีการพูดอะไรข้อเสนออันนี้นะครับมันจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่ต้องไปอภิปรายนะฮะถึงสถานะนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ในภาพรวมเรายังต้องพูดถึงเรื่องขององคมนตรีนะฮะพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปอีกขอให้ถือว่านี่เป็นการนับหนึ่งนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับการที่จะขับต่อไปนะครับในทางวิชาการในภาพรวมนั้นเนี่ยนะครับเห็นตรงกันนะฮะเพียงแต่ว่าจะขยับแบบไหนนะครับเพื่อทำให้มันสามารถที่จะนำความรู้อันนี้นะฮะลงไปให้กับประชาชนแล้วก็มวลชนได้ผมคิดว่าที่อาจารย์สมศักดิ์พูดมาก็คงมีคุณูปการและเป็นประโยชน์อยู่นะครับอยู่มากเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ผมคิดว่าในช่วงถัดไปนั้นเนี่ยนะครับเราก็คงจะพยายามทำกิจกรรมทางวิชาการแบบนี้ต่อไปอีกนะครับแต่ว่า ท่านต้องเข้าใจว่าเราก็มีข้อจำกัดอยู่นะฮะก็คงสัญญากับท่านไม่ได้นะครับว่าจะทำเรื่องนี้ต่อไปอีกเมื่อไหร่ยังไงนะฮะแต่ผมเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะคิดจะทำเพราะเห็นว่าถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยนะครับก็คงจะไม่สามารถจะขยับขับเคลื่อนต่อไปได้ ปัญหาอันนึงเนี่ยนะครับก็คือปัญหาในแวดวงวิชาการนะฮะ อาจจะผมเองอาจารย์ปิยบุตรอาจารย์สมศักดิ์เองเนี่ยก็เรียกร้องเนี่ยนะครับตรงกันแต่ว่า ผมรู้สึกและผมประเมินนะฮะว่ามันมีความมืดมนอยู่นะฮะก็คือผมไม่คิดว่าข้อเสนอนี้จะได้รับการตอบรับนะฮะในวงกว้างแต่ว่าก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำถามว่าทำไมนะฮะผมคิดว่าแวดวงวิชาการเองก็ไม่ต่างไปจากแวดวงอื่นๆนะฮะคือมันมีเครือข่ายมันมีผลประโยชน์ก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกร้องให้ใครออกมาพูดในเรื่องพวกนี้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องยากนะฮะเพราะว่ามันกระทบนะฮะกับประโยชน์อะไรหลายๆอย่างซึ่งเขามีอยู่นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนั้นเนี่ยนะครับความพยายามในการที่เราทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เพื่อกระตุ้นนะครับให้มันเกิดการพูดคุยในเรื่องนี้ขึ้นไม่ว่าจะในมุมไหนก็ตามอันนี้รวมทั้งในมุมที่เป็นการคัดค้านด้วยนะฮะซึ่งน่าเสียดายว่าวันนี้นะครับมันกลุ่มที่คัดค้านนะครับในแง่ของตัวข้อเสนอตรงๆเนี่ยนะฮะที่เป็นในเชิงตัวบทเนี่ยไม่มีนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่ผมก็หวังว่า กิจกรรมที่เราจะทำต่อไปนั้นเนี่ยนะครับคงจะได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับต่อไปอีกแล้วก็อะไรที่ท่านได้รับรู้ไปนะครับจากการพูดคุยของเราในวันนี้ก็อยากให้ท่านนำไปพูดคุยต่อนะครับพูดคุยต่อนะฮะแล้วก็เพื่อทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปสู่นะครับในส่วนที่เป็นภาพรวมใหญ่ทั้งหมดนะซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เรามุ่งประสงค์จะไปให้ถึงนะครับก็คงจะตอบนะฮะประเด็นในเบื้องต้นนะครับเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ อาจารย์ปิยบุตรเชิญ
ตอบท่านอาจารย์สมศักดิ์นิดเดียวนะฮะคือ ประเด็นที่อาจารย์ยกมาเนี่ยนะฮะตอนที่เรานั่งทำกัน 3-4 วันเต็มๆเนี่ยนะฮะทั้งที่ต่างจังหวัดทั้งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็มีการหยิบยกพูดคุยกันตลอดนะครับโดยเฉพาะเรื่องโทษเนี่ยนะครับก่อนที่จะขึ้นเวทีวันนี้ยังเถียงกันนาทีสุดท้ายอยู่เลยนะฮะว่าจะให้เหลือแค่ปรับดีไหมนะครับ แต่อย่างที่ท่านอาจารย์วรเจตน์บอกคือกรอบมันเดินมาจากว่าหมิ่นประมาทคนธรรมดามันยังมีลงไว้อยู่นะความเห็นผมเนี่ยคนเรามันไม่ควรติดคุกด้วยคำพูดถูกไหมฮะเต็มที่คุณไปหมิ่นเกียรติยศอะไรเขาก็โดนแค่ปรับก็พอถ้ามันทำได้ทั้งระบบเหลือแค่ปรับเนี่ยทุกอย่างก็สมบูรณ์นะครับทีนี้เราไปเดินจากกรอบที่ว่าหมิ่นประมาทคนธรรมดาของปอาญาเราเนี่ยทุกวันนี้มันยังมีเรื่องโทษจำคุกอยู่นะครับก็เลยตัวเลขที่ออกมา3 ปี 2 ปีเนี่ยก็เลยออกมาจากฐานนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องเสนอให้ยกเลิกเนี่ยนะครับผมคิดว่าในใจลึกๆของทุกท่านเนี่ยนะครับก็อยากให้เห็นเป็นทางนั้นทั้งนั้นแหละทีนี้ถ้าสมมติท่านจะยกเลิก112เนี่ยนะครับง่ายมากเลยครับท่านไม่ต้องใช้บริการพวกผมเลย ท่านไม่จำเป็นต้องใช้บริการพวกผมเลยท่านเขียนขึ้นมาอันเดียวเสนอยกเลิกมาตรา112จบเนี่ยผมยกตัวอย่างในอันตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นตัวร่างแก้ไขเสนอยกเลิกกฎหมายหมิ่นประมาทประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาเขียนเนี่ยเขาเรียก article unique เนี่ยนะครับมาตราเดียวจบคือให้ยกเลิกมาตรานี้จบท่านไม่จำเป็นต้องผมก็ไม่ต้องปวดหัวมานั่งคิดไอ้สลับซับซ้อนเนี่ยโอ้ไอ้นี่ต้องโยงกับไอ้นั่นน่ะนี่ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นทีนี้ต่อมานะที่เราเสนอเนี่ยนะครับ คือ อย่างที่ท่านอาจารย์วรเจตน์เรียนมาคือเราอยู่ในกรอบ ของทุกวันนี้ที่มันเป็นอยู่นะครับแล้วก็ อย่างที่ท่านอาจารย์วรเจตน์เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าข้อเสนอเนี่ยมันประนีประนอมจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับนะฮะโดยประเมินปัจจัยทางการเมืองทางสังคมรวมทั้งฝ่ายที่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับก็เลยออกมาในรูปแบบนี้แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ได้ถกเถียงกันต่อไปในอนาคตนะครับทีนี้อีกนิดหนึ่งครับคืออาจจะเป็นเสริมจากท่านอาจารย์สมศักดิ์นิดหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับข้อเรียกร้องไปถึงกลุ่มคนอื่นๆนะผมเคยคุยกับท่านอาจารย์ธีระบ่อยๆอาจารย์ธีระบอกพูดเป็นภาษากับเพื่อนฝูงกันเนี่ยนะท่านบอกว่า มึงทำวันนี้แหละมึงไม่ต้องไปเรียกร้องคนอื่นหรอกคนไหนไม่ทำก็เรื่องมันแต่เราอยากทำเราก็ต้องทำนะฮะแต่ทีนี้ผมคิดอย่างนี้คือผมมองว่าไอ้คนที่ดำรงสถานะแบบพวกผมเนี่ย แบบท่านอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะครับมันมีอภิสิทธิ์บางประการอยู่นะคือท่านแม้ท่านจะถือว่าท่านมีความเสมอภาคยังไงก็ตามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันแต่ท่านปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันมีอภิสิทธิ์อยู่ อภิสิทธิ์มันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีข้อได้เปรียบกับคนอื่นๆอยู่ อาจจะไม่ใช่ได้เปรียบในทางเศรษฐกิจแต่มันก็ได้เปรียบในเรื่องการเคารพนับถือ มันได้เปรียบจากภูมิคุ้มกันเรื่องเสรีภาพทางวิชาการมันได้เปรียบจากไอ้พวกนี้อ่านแต่หนังสือเขียนหนังสือไม่ต้องลงไปไถนาทำนาไม่ต้องใช้แรงงานหนักมันได้เปรียบอะไรอีกมันได้เปรียบโอกาสเอาเงินส่วนรวมเนี่ยไปเรียนต่างประเทศมันได้เปรียบอะไรหลายๆอย่างเต็มไปหมดเมื่อมันได้เปรียบกับคนอื่นเนี่ยนะครับมันยิ่งต้องมีพันธะผูกพันกับสังคมมากขึ้นกว่าปกติ ถูกไหมฮะ หลังจาก10 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็นั่งประเมินกันตลอดแล้วก็สังเกตปฏิกิริยาของคนฟังในวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ชอบย่องไปดูชุมนุมนู่นชุมนุมนี้ดูว่าเขาเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับไปสังเกตการ มันก็เริ่มหนักขึ้นโดยเฉพาะเวทีเล็กนี่เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น ปฏิกิริยาตามสังคมออนไลน์มันก็หนักขึ้นคลิปต่างๆซีดีต่างๆเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยนะครับก็เริ่มไปในทิศทาง นั้นมากขึ้นมันก็อาจจะเป็นผลสะเทือนจากการอภิปรายวันที่10 ธันวา พอเห็นอย่างนี้เข้าปั๊บเนี่ยภาพแรกที่ออกมาในใจผมตอนนั้นคือภาพของคุณดาตอร์ปิโด คือเวลาคนเนี่ยนะฮะมันรู้ เรื่องอะไรขึ้นมาหนึ่งเนี่ยนะฮะท่าน มันพูดในที่สาธารณะไม่ได้ นะฮะ เขาก็พยายามหาช่องทางจะพูดให้ได้ถูกไหมฮะแล้วทีนี้เนี่ย พอมี ผมอาจจะอึดอัดพอๆกับท่านพระคุณเจ้าด้วยนะฮะโดยสถานะแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับ <coughs> พอมันมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนี่ยนะครับให้เขาหาทางระบายได้แล้วมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเล็กๆเริ่มออกมา endorse เขาเนี่ยเขาก็อ้าวมีคนมาคลายความอึดอัดให้เขาถูกไหมฮะ เขาก็จะพูดเต็มที่คิดว่าโอเคเฮ้ยไฟเขียวเริ่มมาแล้วเริ่มพูดได้แล้วพูดกันเต็มที่ แต่ท่านเห็นไหมพอพูดปุ๊บ มันก็โดนทุบอีก <coughs> ภายใต้สังคมไทยปัจจุบันเนี่ยผมเห็นนะฮะไม่มีทางอื่นใดอีกเลยเนี่ยนะครับ ที่เราจะ รักษาให้คนสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยนะครับได้มีโอกาสพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์นะฮะ ได้อย่างตรงไปตรงมาพูดในเชิงปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละครับคือพวก ปัญญาชนทั้งหลายนะครับมันต้องออกมาช่วย ทีนี้พอช่วยเนี่ยนะครับผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปผูกพาดอะไรเป็นแกนนำเลยหรอกแต่มันช่วยในฐานะที่อะไรคือ ผมไม่อยู่ต่างประเทศมาเนี่ยเวลามันมีเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นสำคัญในทางสังคมเนี่ยนะครับเป็น hot issue เนี่ยแป๊บเดียวเขาพรึบพรึบพรึบออกมาอย่างล่าสุดผมเพิ่งคุยกับอาจารย์วรเจตน์เนี่ยไอ้รัฐมนตรีกลาโหมเยอรมันคนหนึ่งเนี่ยไปลอกวิทยานิพนธ์เข้ามาเนี่ยนะครับ พวกนักวิชาการแป๊บเดียวมันเข้าชื่อกันเป็นร้อยคนเนี่ยบอกให้คนนี้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคือนี่มันเป็นภารกิจของปัญญาชนปัญญาชนหนึ่งคนนะฮะท่านอาจารย์สมศักดิ์บอกแล้วถ้าไม่ใช่ซูเปอร์แมนคนเดียวมันไม่พอเพิ่มพวกผมไปอีกก็ไม่พอนะฮะมันต้องเพิ่มเป็นหลักร้อยหลักพันนะฮะ และต้องทำให้มันเป็นประเด็นสาธารณะ สถานการณ์วันนี้มันเริ่มเห็นชัดว่าเขากำลังทยอยนะฮะตามล่าเหยื่อของ112ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่ามันต้องช่วยกันออกมานะช่วยกันออกมาให้มันเยอะหน่อยนะฮะวันนี้ช้านะฮะแต่อาจจะไม่ช้าเกินไปท่านอย่ากังวลนะฮะว่าถ้าท่านออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นการ endorse ขบวนการทางการเมืองขบวนการใดขบวนการหนึ่ง หรือถ้าท่านออกมาแล้วท่านจะกลายเป็นลูกน้องสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะฮะท่านจะบอกโอ้ยทะเลาะกันมาตั้งนานสุดท้ายก็ต้องยอมตามสมศักดิ์ท่านอย่าไปเกรงกลัวเรื่องพวกนี้พวกนี้ข้อหาจิ๊บจ้อยมากนะครับช่วยกันออกมานะฮะอันนี้ผมพูดถึงปัญญาชน อีกอันนึงเนี่ยผมเรียกร้องไปถึงฝ่าย Royalist ทั้งหลาย ต่อให้ฝ่าย Royalist เนี่ยนะครับทุกวันนี้จะคิดอย่างไรนะครับจะสร้าง scenario อย่างไรเข้าข้างตัวเองยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ จะปิดหูปิดตาไม่เห็นความเป็นไปของโลกยังไงก็ตามจะไม่สนใจเพื่อนร่วมมนุษย์เพื่อนร่วมชาติยังไงก็ตามเนี่ยนะครับหรือต่อให้พวกท่านหลอกตัวเองยังไงก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันสมองระดับพวกท่านท่านประเมินได้อยู่แล้วท่านตระหนักได้อยู่แล้วว่าโลกปัจจุบันมันเป็นยังไง ท่านลองถามนะฮะพวกท่าน Royalist ทั้งหลายท่านถามตัวท่านอย่างจริงใจดูนะฮะ ท่านคิดเหรือว่าสภาพแบบเนี้ยที่มันเป็นมาในอดีตอย่างเนี้ยและปัจจุบันเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปได้อีกในวันข้างหน้า นะฮะ ท่านเนี่ยนะฮะพวกท่านเนี่ยเป็นมนุษย์นะฮะ Royalist ทั้งหลายก็เป็นมนุษย์พวก ในที่นี้ก็เป็นมนุษย์หมดมนุษย์เนี่ยนะครับอย่างไรเสียมันก็เป็นมนุษย์ มันไปเกิดที่ไหนมันก็เป็นมนุษย์ ถูกไหมฮะมันเกิดที่ไทยมันก็เป็นมนุษย์มันเกิดที่ฝรั่งเศสก็เป็นมนุษย์เยอรมันอังกฤษเหมือนกันมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมันมีแต่ความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละครับแต่มนุษย์บางที่อาจจะรู้สำนึกช้า เพราะเรื่องอะไรบางอย่าง แต่สักวันเนี่ยนะครับเขารู้สำนึกแน่นอนนะครับว่ามนุษย์เนี่ยมันมีศักดิ์ศรี มันมีคุณค่ามันมีสิทธิมีเสรีภาพนะฮะมันมีความสามารถในการตัดสินใจมันมีความสามารถในการใช้เหตุใช้ผลนะฮะสักวันเขาก็ต้องรู้ว่ามันไม่มีใครหรอกฮะบนโลกใบนี้ในโลกสมัยใหม่แบบนี้จะมาอ้างอาญาสิทธิ์อ้างสิทธิธรรมเพื่อจะบอกว่า เขาเนี่ยอยู่เหนือกว่าคนอื่น นะฮะและพวกท่าน Royalist เนี่ยท่านคิดเหรอว่ามนุษย์เนี่ยมันจะทนอยู่กับสภาพที่เป็นอย่างในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยทนได้อีกต่อไปในอนาคต นะฮะในช่วงหัวต่อหัวเลี้ยวแบบนี้เนี่ยนะครับฝ่าย Royalist ทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านอาจจะกังวลใจ ว่าสถานะแบบที่ท่านเป็นอยู่มันจะถูกลดทอนอะไรลงไปท่านอาจจะกังวลใจแต่ได้โปรดนะฮะท่านแทนที่ท่านจะเอาความกังวลใจพวกนี้ไปเปลี่ยนเป็นการกับพลังให้ท่านทำอะไรก็ได้เพื่อที่ท่านจะได้รักษา เพื่อจะเอาให้อยู่เพื่อที่ท่านจะได้รักษา status quo แบบนี้เอาไว้ต่ออีกเนี่ยแทนที่ท่านจะเอาพลังพวกนี้ไปทำเรื่องเหล่านี้ท่านเปลี่ยนเอาความกังวลใจพวกนี้ มาเป็นพลังในการปรับตัวของท่านให้เข้ากับระบอบประชาธิปไตยไม่ดีกว่าหรือ นะฮะในโลกประชาธิปไตยในโลกสมัยใหม่เนี่ยนะครับในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ สถาบันกษัตริย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตกยุคและล้าสมัยไปแล้ว กาลเวลาเนี่ยนะครับมันมีแต่จะพัดพาสถาบันกษัตริย์ให้ตกประวัติศาสตร์ไป นะฮะวิธีเดียวนะฮะที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์อยู่รอดปลอดภัยนะครับคือสถาบันกษัตริย์ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ให้มันสอดคล้องกับประชาธิปไตยนะครับแล้วสถาบันกษัตริย์มันก็จะกลายเป็นสถาบันทางประเพณีทางประวัติศาสตร์เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาติถูกไหมฮะในช่วงหัวต่อหัวเลี้ยวแบบนี้เนี่ยนะฮะมันมีแต่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แท้จริงเท่านั้นนะฮะที่จะทำให้ทุกฝ่ายนะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะไปด้วยกัน นะในสังคมประชาธิปไตยนะครับไม่ควรมีใครนะฮะถูกจองจำในตารางเพียงเพราะเขาพูด นะ ผมชอบโอเปร่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับชื่อเป็นภาษาเยอรมันชื่อ Der Liebeskonzil นะครับ นะฮะเป็นบทประพันธ์ของออสการ์ปานิซ่านะเขาพูดอย่างเงี้ยซาตานเขาพูดบอกว่าการที่ใครบางคนคิดและไม่มีสิทธิ์ในการเผยแพร่ความคิดของตนให้ผู้อื่นได้รับรู้นั่นแหละเป็นความสยดสยองที่สุดในบรรดาวิธีการทรมานทั้งปวงท่านอย่าทรมานคนต่อไปเลยครับขอบคุณครับ
คือวันนี้ถ้าเป็นหนังก็ ทั้งบูล้างผลาญทั้งบทโศกทั้งบทเศร้านะฮะครบรสทุกอย่าง รางวัลตุ๊กตาทองปีหน้าไม่แน่อาจจะได้นะการสัมมนานิติราษฎร์คราวนี้นะฮะ ผมเองความจริงมีมุกเด็ดๆเนี่ยนะครับซึ่งจะมาพูดปิดท้ายอยู่เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าซีนนี้เนี่ยมันพีคไปแล้วโดยอาจารย์ปิยบุตรนะครับก็ขอเป็นว่าในที่สุดนะฮะการเสวนาวันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่เพียงการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นจากการที่คนอื่นเขาเริ่มต้นมานานแล้ว แต่เรามาขยับในปัญหาเชิงข้อกฎหมาย ความคิดของอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะครับหรือหลายๆท่านเนี่ยเราเห็นตรงกันนั่นก็คือว่า มาตรา 112 ไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะในเชิงบทบัญญัติของกฎหมายอย่างเดียว แต่เป็นปัญหาในเชิงอุดมการณ์ซึ่งกำกับอยู่หลังมาตรา 112 ที่มันมีผลไปถึงการบังคับใช้กฎหมายและการพิจารณาคดีของศาล ปัญหาคือว่าทำไมคณะนิติราษฎร์จึงหยิบมาตรา 112 มาพูดในมิติทางกฎหมายก่อน โดยไม่ได้ทำปัญหาเรื่องอุดมการณ์พร้อมกันไป ขณะที่อาจารย์สมศักดิ์เสนอว่าควรจะทำสิ่งนี้เนี่ยพร้อมกัน ความจริงการทำพร้อมกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี แต่จริงๆถึงไม่ทำพร้อมกันถ้าเราสามารถยกเลิกอุดมการณ์ได้กฎหมายจะไม่มีความหมายทันที โทษ15 ปี ไม่มีความจำเป็น พระผู้พิจารณาคดียอมรับแล้วว่าการเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการติชมสถาบันบนพื้นฐานของหลักสุจริตเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ได้รับการรับรองเอาไว้ก็ไม่มีปัญหา แต่เนื่องจากว่าการยกเลิกอุดมการณ์มันเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่าย ขณะที่สิ่งซึ่งเป็นรูปธรรมที่สุดในขณะนี้ที่พอจะทำได้ตามกำลังของเรา ในฐานะที่เป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์ซึ่งไม่ได้มีข้อเสนอทางการเมืองมากไปเหมือนกับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ ก็คือทำชุดข้อเสนอทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นข้อเสนอทางกฎหมายในวันนี้จึงเกิดขึ้นบนพื้นฐานของข้อจำกัด ในฐานะที่เราเป็นนักนิติศาสตร์โดยที่ไม่ได้ละเลยเลยว่าปัญหาที่มันมีอยู่เบื้องหลังปัญหากฎหมายตรงนี้น่ะก็คือปัญหาเชิงอุดมการณ์ แต่สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปนอกจากที่เราจะทำปัญหาเชิงกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มีความเห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องอุดมการณ์จำเป็นต้องเปลี่ยนก็จำเป็นต้องทำควบคู่กันไป ท่านอาจจะเรียกว่าเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำก็ได้ นะฮะ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากฎหมายไม่สำคัญมากไปกว่าอุดมการณ์ซึ่งกำกับ กฎหมายที่อยู่เบื้องหลัง ความคิดของท่านอาจารย์ สมศักดิ์ถูกต้องและท่านก็สู้เรื่องนี้มาตลอด ผมก็คิดว่าพอถึงเวลา ไม่ใช่พอถึงเวลาขณะที่เราทำเรื่องนี้ควบคู่กันไปเนี่ยสิ่งที่เราพอจะทำกันได้คู่ขนานไปกับการเสนอตัวร่างกฎหมายตัวนี้ ปัญหาทางอุดมการณ์เราก็จะเริ่มทำ และเข้าใจว่าบางทีไม่แน่นะครับ 2-3 เดือนข้างหน้าอุดมการณ์อย่างหนึ่งซึ่งควรจะต้องถูกแก้ ที่มันเกี่ยวพันกันกับเรื่องตรงนี้เนี่ยอย่างเรื่องการจัดการเรื่องสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกหยิบยกมาพิปรายโดยคณะนิติราษฎร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เป็นว่า วันนี้เป็นการรับฟังความเห็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองคงจะมีต่อและครั้งหน้า ขออนุญาตทุกท่านว่าเราจะต้องเชิญกลุ่มเสื้อหลากสี กลับกลุ่มเสื้อเหลืองมาด้วย ไม่ทราบว่าท่านว่ายังไง นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะถึงวันโน้นเนี่ยพรุ่งนี้รายการช่อง 11 ทีนิวอาจจะเอาพวกผมเนี่ยไปด่าเรียบร้อยแล้วก็ได้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับเนื่องจากมีรายการ ที่3นะครับรออยู่ นั่นก็คือเรื่อง การรณรงค์เรื่องการตื่นรู้มาตรา 112 ผมขออนุญาตจบเวทีการเสวนาและการเสนอร่างกฎหมายของคณะนิติราษฎร์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าสำหรับผู้สื่อข่าวที่ต้องการตัวร่างกฎหมายเนี่ยนะครับ นอกจากจะหาดูตามเว็บไซต์ของนิติราษฎร์แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีต้นฉบับอยู่ประมาณสัก10 กว่าชุด อ๋อครับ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 อ่ะ